โดยกลุ่มอะไรนะ Unlimited Hack Team หน้าตาเว็บเป็นแบบนี้
Unlimited Hack Team ค่ะ
ทวิตนั้นเนี่ยถูกรีทวิตทันที 1,600 กว่าครั้ง
โอ้ถือว่าเยอะมาก
ถือว่าเยอะถ้าเทียบกับข่าวเรื่องธรรมดาธรรมดานะครับ อันนี้ก็แปลว่ามันมีคนที่พร้อมจะสะใจเรื่องนี้อยู่นะพอเขาทำเพื่อหวังผลเพื่อการสะใจมันก็ได้ผลกว้าง
อืม
สื่อทุกสื่อพูดถึงคุณอาร์ตยังพูดเรื่องนี้ในรายการวันนี้เลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราก็แปลกใจนะว่าเขาทำไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะคะแล้วยิ่งคุณหนุ่ยบอกว่าถ้าเกิดเข้าไปได้ขนาดนี้เนี่ยสามารถที่จะทำลายระบบก็ได้
ใช่ไหมฮะ ฮะ ครับ ได้ผมคิดวิธีที่กลุ่ม Unlimited Hack Team ทำเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็น 2 วิธีที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับ อันแรกเขาเรียกว่า SQL injection นะครับ ถ้าแปลมันยากนะเรียกง่ายๆก็คือไปเปลี่ยนตรรกะให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยไม่ต้องใช้
ค่ะ
password
ไปเปลี่ยนวิธีคิดของเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้นะคะ
คือเดิมวิธีคิดเซิร์ฟเวอร์คือแกเป็นใครบอก password มา
อ่า ค่ะ
username อะไร password อะไร โอเค ถูกต้องผ่านได้
ไป
ไม่ถูกไม่ใช่นะ
อืม
มันไปเปลี่ยนวิธีคิดของไอ้ระบบฐานข้อมูลเนี่ยว่าไม่ต้องถาม
ค่ะ
password ก็ได้ แล้วมันก็เข้ามานะอันนี้วิธีที่
อืม ค่ะ
1 อันที่ 2 อาจจะเป็น PHP Shell นะครับก็คือการเขียนโปรแกรมในอีกรูปแบบหนึ่งที่ เรียกว่าหลอกการทำงานของเครื่องนะครับเพื่อที่จะเข้าไปนะซึ่งวิธีนี้ต้องยอมรับว่าเกิดจากเหตุที่ระบบ CMS คือระบบหลังบ้านที่ช่อง
ค่ะ
3 ใช้ manage content ของตัวเองเนี่ยนะครับ CMS นี่มันย่อมาจาก Content Management System เป็นระบบการ
ค่ะ
ควบคุมเนื้อหานะครับในการเขียนเพราะเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์ไม่ได้สร้างด้วยคนคนเดียว
อืม
สร้างด้วยคนหลายคน และคนที่ใส่ข้อมูลเข้าไปเนี่ยก็มีหลายคน
ค่ะ
มีแผนกข่าวบันเทิงแผนกข่าวหลักแผนกข่าวราชสำนักอะไรต่างๆฉะนั้นเขาต้องมีไอ้
อ่าฮะ ข่าวมาจากหลายที่
Content Management System เนี่ยในการที่จะ generate user
ค่ะ
ให้หลายคนและเข้ามา ผมเชื่อว่าระบบ CMS ที่ช่อง 3 ใช้จากการที่ดูด้วยตาเนี่ยผมคิดว่าเป็นระบบที่พัฒนาขึ้นเอง ซึ่ง Security อาจจะไม่ดีเท่าระบบ
อืม
CMS ระดับโลก อันนี้ไม่ได้ว่าฝีมือใครนะครับแต่ว่าเป็นวิธีที่ดีที่เลือกใช้ของที่ผลิตเอง
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าถ้าผมเป็นเจ้าขององค์กร ผมก็คง happy ที่ผมมีพนักงานที่มีความสามารถในการสร้างระบบนี้เองได้ไม่ต้องไปซื้อซอฟต์แวร์ต่างประเทศ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเมื่อมันไม่ใช่ระบบระดับโลกเนี่ยมันก็อาจจะเจาะง่ายกว่า
อืมแต่ดูเหมือนว่าเขาก็แก้ไขได้เร็วเหมือนกันนะคะของช่องสาม
นะครับ แก้ไขได้เร็วแต่ก็ต้องปิดเว็บไซต์ไปแป๊บหนึ่งนะครับนะเพื่อที่จะแก้ไขแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ก่อความเสียหายมากในระดับธุรกิจ
อืม
เพราะว่าถ้าก่อความเสียหายมากเนี่ยข้อมูลทั้งหมดจะหายไปหมดเลยแล้วช่อง
ค่ะ อืม
3 จะมานั่งมึนตึ๊บเลยว่า ไฟล์วิดีโอข่าวทั้งหมดรายการทั้งหมดที่อัปโหลดไว้หาย ซึ่งนี้จะลำบากมากนะครับเหมือนกับตอนที่รายการโทรทัศน์ในอินเทอร์เน็ตที่ดังที่สุดก็คือ
อืม ค่ะ
VR So
อือฮึ
ได้ไป 60 ล้านวิวในช่วงแรกเนี่ยนะครับของคุณปลื้มเนี่ยนะฮะก็ถูกแฮกเกอร์กลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ไปปลอม password YouTube นะครับก็คือมี username password ของ YouTube ซึ่งเป็น Gmail เนี่ย
ค่ะ
ปลอมเข้าไปเป็น VRSO แล้วก็ไปสั่งลบวิดีโอทั้งหมด
โอ
ที่มีอยู่ประมาณอาจจะสักประมาณ
้
60-70 ตอนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ลบทิ้งหมด แล้วก็ไม่มีวิดีโออยู่เลย ซึ่งคุณปลื้มก็โอ้โหลมแทบใส่เลย เพราะว่าคือวิดีโอเนี่ยมันอยู่ในเครื่องเขาแหละเขาตัดต่อไว้ในเครื่องที่บ้านเขา
ค่ะ
แต่การอัปโหลดเข้าไปใน YouTube ความหมายคืออะไร มันมีเรื่องวิวจำนวนตอนหนึ่งเป็นล้านล้านวิวที่เป็นสถิติ
อืม ค่ะ
มันมีเรื่องของความเห็นของคนที่มีความมาแสดงความรู้สึกโอ้โหสนุกจังเลยพี่ปื้มโอ้พี่ทับทิมใส่เข้าไป
อ่ารู้สึกยังไงอืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้ คนที่ถูก Hack เนี่ยเสียหายใช่ไหมครับ แต่ช่อง 3 ไม่ได้เป็นกรณีนั้นเพียงแค่เสียชื่อเสียหน้า
อืม
ก็เป็นมุมหนึ่งที่ทางแฮกเกอร์เขาอาจจะไม่ได้หวังผลทางความเสียหายขนาดนั้นครับ
แล้วได้ Impact เยอะมากด้วยที่สำคัญนะคะการทำแบบนี้
Impact เยอะ ทุกคนพูดหมด รายการผมก็พูด เพราะว่าผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ประชาชนต้องรู้ใช่ไหมว่าถูก
อืม
Hack ได้ยังไง
ค่ะ
แล้วก็จริงๆ เวลาเกิดเรื่องนี้ทีก็ได้เล่าทีนะว่ากระบวนการการตั้ง password ของพวกเราอะถึงแม้เราไม่ใช่ผู้ดูแลเว็บก็ตามเราใช้อีเมล
ค่ะ
เราใช้ Facebook Twitter เนี่ย คืออย่าตั้งให้มัน
ง่ายนะ
คือผมเรียกว่าเป็น password ปยออะบางที
แถวบ้านเรียกปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้พูดเองนะ
อาร์ตพูดค่ะอาร์ตพูด
บางทีอย่างเงี้ยครับ บางคนกลัวจำไม่ได้ ก็ไปตั้ง1
ค่ะ
2 3 4 5 6อันนี้จำง่ายสุดๆเลยคือเขาเรียก
อืม
Hack ง่ายสุดๆ กับบางคนไปตั้งเป็นคำศัพท์ที่มันมีอยู่แล้วใน dictionary
อ่า
I love you Hello Thailand อะไรเงี้ยคำพวกนี้มันง่ายไงพอมันง่ายปุ๊บเนี่ยแฮกเกอร์มันมีกระบวนการ
ค่ะ
Hack อีกแบบ คือไปเอาฐานข้อมูล dictionary เช่นมีศัพท์อยู่
อืม
40,000 คำ
ค่ะ
มันก็เอาไอ้40,000 คำเนี้ยทยอยยิงเข้าไปทีละคำทีละคำทีละคำซึ่งใช้เวลาไม่มากเพราะคอมพิวเตอร์มันประมวลผลเร็วอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ยิงเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อเดาว่า password นี้คืออะไร เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาได้เนี่ยสมมติ password คุณ6หลักเนี่ย
ค่ะ
มันได้ทีละหลักนะ มันได้มา1หลักแรก2 3คราวนี้มันต่อได้แล้ว มันไม่ต้องรอเวลาแล้ว มันรู้เลยว่า 4 5 6 ต่อแน่นอน
อืม
ใช่ไหมครับ ฉะนั้นวิธีการตั้ง password ควรจะมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับภาษาอังกฤษนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เลข ถ้าให้ดีผสมอักษรพิเศษ เช่นใช้ตัว A แทน S sign
อืม
คือบางทีเราอาจจะใส่ตัว A แต่เราไปพิมพ์เป็น
ค่ะ
S sign แทน หรือใส่ตัว S ไปพิมพ์เป็นตัว S ดอลลาร์
อ่าฮะ
ซึ่งลักษณะนี้จะช่วยทำให้การ Hack ยากขึ้น และการตั้งหลักให้เกิน 8 หลัก มันจะทำให้เวลาในการเจาะเนี่ยใช้เวลาเป็นปีๆเลยครับ ซึ่งมันทำให้แฮกเก้อร์จะไม่อดทนครับ
โอ
เพราะว่าเขาตั้งเครื่องทิ้งไว้
อืม ค่ะ
เขาก็ Hack หลาย ๆ เว็บใช่ไหมครับ ในเวลาเดียวกันที่เขาปล่อยตัวโปรแกรมนี้วิ่งออกไปเนี่ยเขาได้ของใครก่อนเขาก็เอาคนนั้นอ่ะอันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่แฮกเกอร์ทำ
อืม ค่ะ
กับอีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่า phishing phishing เนี่ยภาษาอังกฤษก็คือเหมือน
เหมือนตกปลาเหรอคะอืม
ตกปลาแต่มันสะกดด้วยตัวหนังสือ PHIS ก็คือเป็นการควบเสียง
ค่ะ
เป็นการเขาเรียกว่าเป็น
อ่า พ้องเสียง
พ้องเสียงมา
ค่ะ
phishing เหมือนตกเบ็ดล่อเหยื่อแหละครับ ส่งเมลมาหาคุณแล้วบอกว่า เฮ้ย คุณช่วยใส่ username password อีกครั้งหนึ่งสำหรับระบบนี้ เราจะทำการตรวจสอบ
อ่าฮะ
account ของคุณ
ค่ะ
คือหลอกอ่ะ จะหลอกได้ว่าเป็นธนาคารบ้าง เป็น Hotmail บ้าง เป็นบริการต่างๆ แล้วพอคุณใส่เข้าไปกด enter ปึ้งไอ้ username password นั้นวิ่งไปหาเขา
อืม
สังเกตง่ายๆครับวิธีนี้ก่อนคลิกทุกอย่างนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ธนาคารบอกเองไม่เคยมีการส่งอีเมลลักษณะนี้ ไม่ว่าจะธนาคารไหนจะไม่ถาม user password ซ้ำแน่นอน และยิ่งปัจจุบันธนาคารจะมีเขาเรียกว่า
อืม
one time password
ค่ะ
คุณจะเข้าระบบใช่ไหมครับ คุณบอกเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้
อ่าฮะ
ส่ง SMS เบอร์โทรศัพท์เป็น password มา 4 หลักเขาเรียก
ค่ะ
OTP แล้วก็ค่อยเอาอันนี้มาใช้
อ
ซึ่งนี่จะปลอดภัยมาก
ืม
ฉะนั้นธนาคารจะไม่มีทางส่งอีเมลมาถามแน่นอนว่า password คุณคืออะไร หรือ ก่อนคุณคลิก สมมุติเป็นบริการอื่น คุณเอาเมาส์วาง มันวิ่งไปที่เว็บไซต์นั้นจริงไหมไอ้ปุ่มที่บอกว่า submit เนี่ย
ค่ะ
หรือส่งเนี่ยนะฮะ
มันไปจริงไหม
ถ้ามันไปที่พวกเลข 2021.168.169 ที่เป็นเลขเซิร์ฟเวอร์อะไรไม่รู้ คุณฟันธงได้เลยว่าอันเนี้ย
ว่าโดนแน่
คือแฮกเกอร์แน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะกด submit พวก password user เนี่ยมันต้องวิ่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ที่ถูกต้องของบริการนั้น
ค่ะ อื
ใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องอ่านดีๆนะครับ
ม
มีครั้งหนึ่งธนาคารกสิกรไทยนะนี่เรื่องนี้หลายปีแล้วปัจจุบันเขาแก้ปัญหาได้แล้ว
ค่ะ
มีคนไปแฮกเกอร์เนี่ยไปจดเว็บชื่อคล้ายกสิโกแบงค์
อ่า
ไม่ใช่กสิกร
ไม่ใช่กสิกรนะคะ
มองผักถาก
อ่าฮะ
มันก็แบงค์นี่หว่า
อ่าอ่า
แต่จริงๆแล้วมันกสิโกแบงค์อะไรเงี้ยนะต้องอ่านดี
ค่ะ ก็ต้องใช้ความละเอียดในการใช้
ๆ ใช่ครับ
IT นะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาคุยกันต่อค่ะมีอีกเว็บไซต์หนึ่งนั่นก็คือเว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรมที่ถูก
ถูกต้องครับ
Hack เหมือนกันแต่ว่ารูปแบบนั้นแตกต่างกันที่สำคัญนะคะวัตถุประสงค์ของผู้ Hack ก็แตกต่างไปด้วยติดตามต่อในศิลป์สโมสรค่ะ